ตำรวจภูธรภาค 4 นะครับ ของในส่วนหนึ่งของจังหวัดขอนแก่น ตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น โดยท่านผู้การนพเก้า สมนัสนะครับ ก็อยากให้ทางโรงพักชุมแพเขาเนี่ยนะครับ โดยผมในฐานะผู้กำกับนะครับ ส่วนหนึ่งก็มีรองผู้กำกับ สภ. นะครับ ให้เว้าง่ายว่ามา เข้ามาหาพี่น้อง มารับฟังปัญหา ว่าชุมชนเขาเนี่ยมีหยังแน่ มีหยังอยากจะเสนอแนะ หรือว่าอยากให้ตำรวจมาเฮ็ดหยังให้แน่นะครับ ก็เลยให้ชุดมวลชนสัมพันธ์ของ สภ.ชุมแพเนี่ยลงมานะครับ
ได้มา คือท่านผู้กำกับ ท่านกำนันเนี่ยบอกนี่แหละว่ามาเคาะประตูบ้าน พี่ๆ น้องๆ เรื่องไหน หรือมีปัญหาที่เกี่ยวกับอาชญากรรม ยาเสพติด หรือปัญหาใดๆ ที่ให้ทางเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยช่วยประสานงานหรือช่วยแก้ไขได้ ก็ให้แจ้งมา
เดี๋ยวเสร็จจากนี้นะครับ มันจะมีกระดาษซองจดหมายนะครับ พร้อมปากกานะครับ มาเอาไปเขียนนะครับ เขียนแล้วก็หย่อนลงในกล่องครับ บ่ต้องเขียนชื่อนะครับ บ่ต้องเขียนชื่อนะครับ บอกถึงสภาพปัญหาในหมู่บ้านนะครับ ครับ เฟซบุ๊ก เอาเฟซบุ๊ก เอาทีมงานมาให้ช่วยกดไลค์หน่อยนะครับ ให้ช่วยกดไลค์